กลุ่มของเรามีวัตถุประสงค์ในการศึกษา 2 วัตถุประสงค์ คือ 1. การเตรียมความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศและภัยพิบัติ ของชมรมอนุรักษ์ป่าชายเลนตำบลหัวเขา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา และ 2. การรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศและภัยพิบัติ ของชมรมอนุรักษ์ป่าชายเลนตำบลหัวเขา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ คือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและรูปแบบของสภาพอากาศในระยะยาว สามารถเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้ แต่ส่วนใหญ่เกิดจากการกระทำของมนุษย์เอง เช่น การเผาเชื้อเพลิงฟอสซิล ถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซ ซึ่งก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจก ที่เป็นตัวการในการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ภัยพิบัติ คือภัยที่รุนแรง หรือเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบต่อบุคคลเดียวหรือต่อบุคคลเป็นจำนวนมาก ทรัพยากรป่าชายเลน คือระบบนิเวศที่ประกอบไปด้วยพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์หลายชนิด ดำรงชีวิตร่วมกันในสภาพแวดล้อมที่เป็นดินเลน น้ำกร่อย และมีน้ำทะเลท่วมถึงอย่างสม่ำเสมอ จึงพบป่าชายเลนปรากฏอยู่ทั่วไปตามบริเวณที่เป็นชายฝั่งทะเล ปากแม่น้ำ ทะเลสาบ และรอบเกาะแก่งต่างๆ ซึ่งพันธุ์ไม้ที่มีมากมายและมีบทบาทสำคัญที่สุดในป่าชายเลนคือไม้โกงกาง ป่าชายเลนจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ป่าโกงกาง ประวัติการก่อตั้งชมรมอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านหัวเขา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนา และมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง จัดทำโครงการพัฒนาและฟื้นฟูป่าชายเลนที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดปัตตานี ต่อมามูลนิธิโททานแห่งประเทศไทยได้เข้าร่วมโครงการและให้การสนับสนุนงบประมาณ และนอกจากนี้บริษัทการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย ปตท.จำกัด มหาชน ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดสร้างอาคารศูนย์การเรียนรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ในการจัดแสดงนิทรรศการ และเป็นสถานที่บรรยายสำหรับผู้ดูงานในพื้นที่โครงการ จึงเกิดเป็นชมรมอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านหัวเขาขึ้นมา กิจกรรมของชมรมจะเริ่มด้วยการบรรยายถึงขั้นตอนการปลูกต้นโกงกาง เพื่อให้ผู้มาร่วมกิจกรรมสามารถปลูกต้นโกงกางได้อย่างถูกวิธี เมื่อจบการอธิบายแล้วก็ให้ผู้มาทำกิจกรรมเดินขึ้นเรือและไปยังพื้นที่ปลูกต้นโกงกางที่ทางชมรมเตรียมไว้ให้ ใช้ระยะเวลาในการปลูกต้นโกงกางประมาณ 1 ชั่วโมงต่อฝักโกงกาง 1,000 ต้น ต้นโกงกางที่ใช้ปลูกจะเป็นการปลูกด้วยฝัก ซึ่งสามารถทนต่อสภาพแวดล้อมชายฝั่งทะเลได้ดี เจริญเติบโตง่าย มีปริมาณเยอะ และง่ายต่อการนำมาปลูก การค้ำจุนของรากไม้มีความแข็งแรงมากกว่าการปลูกด้วยต้นกล้า ซึ่งป่าชายเลนมีประโยชน์ทางด้านนิเวศวิทยา การดำรงชีวิตของมนุษย์ และยังเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของชายฝั่งทะเล เป็นทั้งแหล่งอาหาร แหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆหลายชนิด รากของต้นไม้ในป่าชายเลน นอกจากจะช่วยป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งแล้ว ยังช่วยลดความเร็วของกระแสน้ำทะเลลง ทำให้ตะกอนที่ลอยมากับน้ำทับถมกันเกิดเป็นแผ่นดินใหม่ และยังเป็นแหล่งพลังงานสำคัญ โดยต้นโกงกางสามารถนำมาทำเป็นถ่านไม้ได้อีกด้วย เนื่องจากไม้โกงกางนั้นเป็นไม้ที่ติดไฟนาน ไม่มีควัน และยังไม่ปะทุอีกด้วย
การเตรียมความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศและภัยพิบัติของชมรมอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านหัวเขา คือ กิจกรรมของชมรม ซึ่งกิจกรรมของชมรมที่มีการปลูกป่าชายเลน เป็นต้นโกงกาง มีส่วนช่วยในการชะลอความเร็วของคลื่นน้ำและความแรงของลมทะเลนั่นเอง ทำให้เมื่อเกิดภัยทางธรรมชาติในแนวชายฝั่งทะเล ทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติน้อยลง และป่าชายเลนยังเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติที่มีพันธุ์ไม้ต่างๆ มากมายมารวมอยู่ในที่เดียวกัน และมีส่วนช่วยในการลดลงของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย สุดท้ายทางชมรมจะมีการเตรียมความพร้อมในส่วนของการจัดกิจกรรมเอาไว้ คือ มีการจัดเตรียมฝักโกงกาง เรือ และถุงเท้ายาวไว้ให้สำหรับผู้มาร่วมกิจกรรม ในช่วงที่ฝนตกไม่สามารถจัดกิจกรรมได้ ทางชมรมจะให้สมาชิกมาคอยเก็บต้นโกงกางอยู่ตลอด เพื่อให้พร้อมต่อการจัดกิจกรรมในครั้งต่อๆ ไป ภัยพิบัตินั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถบังคับได้ ทางชมรมนั้นมีการเตรียมความพร้อมในการต้องพบเจอกับภัยพิบัติไว้อยู่แล้ว แต่ก็ยังได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติอยู่ดี ซึ่งทางชมรมจะมีการรับมือด้วยการจัดการประชุมขึ้นในทุกปี เพื่อประเมินถึงความเสียหายที่ได้พบเจอในปีนั้นๆ เพื่อที่จะทำหนังสือขอเบิกงบไปถึงบริษัท ปตท.สผ.เพื่อนำมารวมกับงบที่ทางชมรมมีอยู่แล้ว เพื่อนำมาบำรุง ซ่อมแซม และดูแลรักษาป่าชายเลน และชมรมในส่วนที่ได้รับความเสียหาย
ซึ่งสามารถสรุปได้ว่า การเตรียมความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศและภัยพิบัติของชมรมบ้านหัวเขาคือ กิจกรรมปลูกป่าชายเลนนั่นเองค่ะ ป่าโกงกางนั้นมีส่วนช่วยในการลดความเร็วของกระแสน้ำทะเล และความเร็วของกระแสลม ช่วยป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง ซึ่งส่งผลให้เมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติขึ้น ผู้ที่อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งทะเลได้รับผลกระทบน้อยลง และการรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศและภัยพิบัติของชมรมบ้านหัวเขาคือ การจัดการประชุมขึ้นเพื่อประเมินความเสียหาย ที่ชมรมได้พบเจอในแต่ละปี เพื่อของงบไปยังทางบริษัทปตท.สผ.มารวมกับงบชมรม เพื่อนำมาบำรุง ซ่อมแซม และดูแลรักษาป่าชายเลน และชมรมในส่วนที่ได้รับความเสียหายในครั้งนั้นนั่นเองค่ะ